สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อเวียงกับแม่พร มาอยู่กรุงเทพมาเดือนหนึ่งแล้ว ก็สิกลับบ้านแล้วครับ แต่ว่าสินั่งแท็กซี่มิเตอร์ จากลาดกระบัง ไป
นี่แหละพี่น้องเอ้ยกรุงเทพนั่น
เมืองเอกรังสิต
คันว่าติดก็ติดคันว่าบ่ติดก็บ่ติดดอกอันที่ว่าบ่ติดคือนอนอยู่เฮือน
ข้างบนข้างบนก็ ข้างบนก็ทางด่วน
โอ้นั่นทางด่วน
สะพานลอย สะพานลอยข้ามแยก
ทางด่วนหยังก็ว่าทางด่วนศรีรัตน์ทางด่วนหยังสิไปลง
ลงสุวรรณภูมิ
เออสิไป ชลบุรีพุ่นนะ
ทางด่วนพระรามเก้า
นี่ถนนพระรามเก้าครับถนนพระรามเก้า
ไทย อันนั้นนะครับ มีโลงปูน เพชรพระรามเพชร แยกเพชรพระราม เลี้ยวซ้ายขึ้นทางด่วน
อันพ่อเวียงนี่เป็นคนขับแท็กซี่อยู่ครับสมัยก่อนน่ะ แต่ตอนนี้ให้แท็กซี่พาไปแล้วบ่จัก เพิ่นสิพาไปใส่กะยาแล้ว ถนนนี่ครับเป็นถนนหกเลนแปดเลนครับยังบ่พอแลนยังได้ขึ้นไปแลนสั้นบนอีกครับ
สี่แยกพระรามเก้า
สิพาไปขึ้นทางด่วนไสเดี๋ยวนี้
บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
ไปเข้ารัชดา
เขารัชดา
วิ่งยาวไปออกวิภาวดี
วิ่งยาวออกวิภาวดีเกี่ยวเขางามวงวาน
เกี่ยวเขาก็วงวานเลี้ยวขวาเขาประธาน
เลี้ยวขวาเลียบคลองไป
ห้องประปา
เลียบขวาคลองประปาผ่านมหาลัยยังก่อนนะลืมซื้อมหาลัยได้คุย
ยังบันยังบัณฑิตบัณฑิตนี่
อ่า
ธุรกิจบัณฑิตบ่
เออ จักละธุรกิจบัณฑิตหรือเกษมบัณฑิตเนี่ยแม่น บ่แนวหนึ่งกับแนวหนึ่งล่ะ
บัณฑิตบัณฑิตนี่นะ
อ่าอ๋อเกษมบัณฑิตนี่อยู่คลองตัน
อืมธุรกิจบัณฑิต
พัฒนนพัฒนาการ อันนั้นไม่ยังก่อนบัดนี้
ธุรกิจบัณฑิต
ธุรกิจบัณฑิตอ๋อ
แยกสามัคคี
อ่าบัดนี้เลยหันไปน้อยหนึ่งก็สิเป็นทางแยกแยกสามัคคี แยกสามัคคีเนี่ยมันสิทะลุออกไปใส่บุญเด้อบัดนี้ติวานนท์แยกไปแถวแถวหนาอัน
ติวานนท์ เลี้ยว แยกติวานนท์เลี้ยวขวาไปแพทย์ปัญญาเอ้ยไปเอ้ยไปโรงพยาบาลชลประทาน
กรมชล
เออโรงพยาบาลชล
เออโรงพยาบาลกรมชลวัดชลประทาน
อ่า
นะ
ชลประทานรังสฤษดิ์
แล้วก็ทะลุออกไปบัดนี้ก็
ปากเกร็ด
เออนึกว่าสิว่าแค่ลายว้า
แค่ได้ก็ย้อนกลับมาที่แล้ว
เบิ่งแน่ครับยงเทิงกับถนนนี่เด้อครับอันนั้นทางด่วนตรงข้างบนน่ะเป็นทางด่วนระหว่าง
ทางด่วนกับทางข้ามแยก
ทางด่วนไปปุ่นนะโอ้
ไปหมอชิดดินแดง
ย
แจ้งวัฒนะดินแดง
อ่ามาจะแจ้งวัฒนะ
ดินแดงดาวคะนองก็ได้
เป็นอะไรได้พี่น้องกรุงเทพมาแม่มาเที่ยวนำกันแม่
มันบ่
พอเวียงพอเวียงเสียเอาเจ้าไปถิ่มมาโลด
มันบ่แม่นรถจอดได้ตีรถติดติ
รถ รถจอด
โอ้ยข่อยระวันรถจอดได้เป็นรถติดติ
โอ้ ย
รถจอดกับรถติดมันบ่คือกันเด้
โอ
เออ้
ยถ้าเจ้ามาสั่งว่านะแม่พรแล้วว่าบ่แม่นรถจอดเนี่ยรถติด <laughs> มันแล่นบ่ได้มันติดกัน
ไฟแดงรอสักครู่
อืม ค่อยไปเนี่ยเจ้าสิพาข่อยไปลอดอุโมงค์อยู่ถนนวิภาวดีอยู่ติ
ลอดอยู่รัชโยธิน
โอ
แล้วก็ล้อดอยู่สุทธิสาร ลอดอยู่ ห้วยขวางสุทธิสารขึ้นข้ามแยกลาดพร้าว
ผ่านหน้าคลองเปรม
บอ เออเลี้ยวเข้าไปคลองเปรมยังบ่เลี้ยวเลี้ยวงามวงวานยังผ่านคลองเปรม
มื้อนั้นลูกพาไปเอาผ้าไปส่งนั่นงามวงวาน
อันมือที่มาเบิ่งไฟแสงสีนั่นคือสั้นบนนี่เด้อครับเด้อ มื้อนี้พาลงสั้นล่าง
ช่างสีก็ไปกลางคืนสนามหลวงคนละ ราชดำเนิน
มันรถไฟบ่มันเป็นรถติดเลย
ตอนนี้นั่งแท็กซี่มิเตอร์เด้อครับนี่เบิ่งราคารถเด้อครับนี่เด้อ อ่าพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ย
เก็บตามมิเตอร์ได้
เออเก็บตามมิเตอร์ได้นี่ มื้อนี้สงสัยแม่พรสิจ่ายเป็นพันอยู่หรอค่าแท็กซี่นี่ ถนนหยังล่ะอันนี้โซเฟอร์
ถนนสุทธิสารแยกข้างหน้าแยกห้วยขวางตอนนี้กำลังจะลงอุโมงค์ห้วยขวาง
อันนี้บ่แม่นถนนรัชดาบ่
ถนนรัชดาลงอุโมงค์ห้วยขวาง
อ่า
ตอนนี้กำลังจะลงอุโมงค์
อันนี้เด็กตึกหยังอ่ะน่ะนะ
โรงแรมสวีท
ตอนนี้ลงอุโมงค์เด้อครับเด้อลงอุโมงค์สุทธิสารนี่อุโมงค์นี่มันสิ
อ๋ออันนี้อุโมงค์ห้วยขวางครับ
อันนี้ของโอ้อุโมงค์ห้วยขวางสมมติว่าเห็นเส้นนี้นี่
อีกอุโมงค์หน้าจังไปจังสุทธิสาร ขับสายแท้
โอ้ยเรากรุงเทพเรามีแต่อุโมงค์สมัยนี่
ติดอยู่ฟังติด
โอ้น่ะโอ้ย ขนาดสิลงอุโมงค์ก็ยังติดเนาะ
ขึ้นแล้ว อุโมงค์สุทธิสารนะ เปลี่ยนเลย
โอ้ยรถจะมาติดแท้ ไปแม่พรลงยางเอาเฮา ถิ่มมันไว้นี่แหละแท็กซี่มิเตอร์ให้มันติดอยู่นี่แหละ เฮ้ยมันหมุนให้มาขึ้นของมันแล้วบัดนี้ ลงยางเอาเฮา ให้มันนั่งอยู่ในรถนี่แหละคนขับรถแท็กซี่มิเตอร์ เฮาย่างไปสิไวกว่ามันแล้วนี่นะ ต้มมันเบิ่งแท็กซี่นี่ มันติดกระดักกระดอ ไปไปไปลงแม่พรย่างย่าง